ฮู้บ่ล่ะแม่ออกมึงมานี่เสียเลือดจักกิโล
ต้องถามแม่ว่าครับ
ออกมันง่ายบ่ล่ะ
ง่ายจังใดหลวงพ่อ 3 มื้อผู้เจ็บท้องมันน่ะ มันบ่ได้ม่วนเด้อออกลูกนั่น
มึงบ่ลิโตนแม่มึงบ่
กะลิโตนอยู่ครับ เฮ็ดจั่งใดครับ มันวัยรุ่นครับ
กะหลวงพ่อบ่แม่นวัยรุ่นนะ บุ้ย มันว่าเฮาคืนซับ จักปีแล้วเดี๋ยวนี้อายุ
16 ปีครับ
เกิดปีหยัง
ปีจอ
เดือนหยัง
เดือน 4 ครับ
วันหยังล่ะ
วันจันทร์ครับ
เกิดจักโมง
ถามแม่ครับ
มันเกิดจักโมงบักอันนี้
มันเกิดตอนงัวเข้าคอก
มานี่กูจะเบิ่งลายมือมึงนี่ ปัดตะโถ บักอันนี้เฮียนหนังสือเก่งนี่หว่า
แม่นหลวงพ่อ ตั้งแต่ ป.1 ฮอด ม.2 เคิ่งนี่ที่หนึ่งตลอดเลยเด้ มันมาเสียคนในตอน ม.2 อะติ ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ละไปคือหมานี่ มันมาเสียตอน ม.2 เคิ่งหลวงพ่อ ครูย่องว่าซั่น เฮียนเก่งกว่าหมู่ในโรงเรียน เรียบร้อยก็เรียบร้อย ดีใจว่าสิได้เพิ่ง
เบิ่งผิวพรรณมัน อาตมาว่าบ่แม่นลูกเจ้าเด้นี่
ลูกข้าน้อยแหละหลวงพ่อ
พ่อกับแม่มันแหละลูกคือขาว
มันขาวได้เพราะลุงมัน
ว่าจังใดล่ะบักหล่า บวชซะเนาะ โตจังสิดี
บวชบ่ได้ครับ ย้านผีหลอกครับ
บวชซะ วาสนามึงดีดี
ให้ผมไปถามหมู่เบิ่งก่อนได้บ่ครับ